ครับผมต้อมลูกชนะครับ กองเชียร์เยอะครับ ครับลูกค้าเลยครับ
ไปเปิดตรงไหนเปิด
บอครับดึงหนีเลย นี่ครับ
เปิดห้าง
มาดูการอธิบายของลูกให้ลูกค้าให้เข้าใจครับเวลายกหางครับ
โอ้ยมันหลายแล้วโอ้โห
ลงด้านลงสูงเลยดาบเหลือง ด้านลงสูงเลย ด้านลงสุดเลย
มันตกรถแล้ววันนี้
สุดแล้วครับด้านลงสุดเลยนะ มากดสวิตช์เอาก็ได้ มาสวิตช์กดสวิตช์ตัวนี้
ตัวนี้วะ
ครับ ด้านตรงนี้ครับ นั่นแหละครับ
โอ้
เวลาสีลงกับกดตัวนั้นลง
ตัวนี้ลง
นั่นแหละครับ
ตัวแดงนี่ยัง
ตัวแดงคือดาบครับดาบซอยดินแข็งดินนุ่มนะแต่ดินแข็งเขาก็ลงล่างสุดเลยนะ แต่ดินอ่อนเขาเอาขึ้น ครับ
แต่เราคือเลี้ยงไว้
ครับ อันคือว่าดินอ่อนสำหรับเขาก็เลี้ยงให้มันเสมอกันนะ
วันนี้ตัวระบบไม่มี
ไม่มีนี่แหละครับดาบเขียวนี่แหละครับ
มันเกิดติดกันนี่ติดกี่ครับเนี่ย
โอ้ยมันกะ
เห็นว่าแบบไหนวะ
ปฏิดอครับ ระวังเด้อผู้ตั้งหนาเด้อ
นี่กับติดโพดเนาะ
ปฏิดอครับ
แล้วก็ นี่มันระบบมันจะดีน้ำ ไหนเข้าเครื่องกันเข้าย่อย
เข้าเอามาให้เราด้วย ครับเอาไว้แล้วบอกครับ
โอ้เอาไว้แล้ว
ไว้แล้ว
นี่บ่ ให้เราเรื่องไหน
แมนครับค่ายนอดอกครับค่ายนอดอก ตัวนี้ก็ตัวลากครับนะตัวลากก็แข็งแรงครับ
โอ้ยระดับเดียวนี่คือคิดว่า พอแล้วคิดต่างหากคิด ยกที่บอกอัน
ตัว
PTO หรือไงตัวนี้ครับเพื่อน
บอครับเบรกมือ
เบรกมือตัวนี้เบรกมือตัวนี้ไอ้ตัวไหน
ครับ พีดีโอพูนครับดำเหลืองครับ
มันนี่ยังระบบขังนี่คือหลายแถวบ้านนี่
ระบบอะไรหรอครับ บ่ยากครับ
อันโลก ตัวนี้ดัน ปันตัวนี้ปัน ต้องเช็คบ้านครับเพื่อน
นี่ครับมันสิมีรูป นี่ครับรูปรถอยู่ครับ เห็นบ่นี่มันสิแยกกันนะนี่ ถ้าเป็นเอาตัวนี้ลงล่างนี่มันสิ เข้าหนึ่งนะ มันเอาขึ้นมาก็เป็นสองเข้านะ ครับตัวนี้เป็นวิดีโอ ตัวนี้เป็นตัวเบรกไว้นะครับ เอาบ่ต้องใส่เกียร์หลายเทื่อนะ เขาแล่นสุดปั๊บเขาก็เบรกตัวนี้ไว้
หยุดตัวนี้เบรกตัวนี้
แมนครับเขาก็ใส่เกียร์ตัวนี้ไว้เลยใส่ดำเรื่องหน่อยไปเลย เขาก็เบรกดำเรื่องไงเอานะ ง่ายครับ บ่ยากหรอกครับ
ไปเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ตัวนั้นโลห้าครับ
ถอยหน้าถอยหลัง
โลห้าบ่ สาเตากระต่ายครับ
ตายครับ
ครับ อีบีเป็นเกียร์หลัก นี่ทั้งพี่พอนี่ครับเป็นเกียร์หลักนั่นละ
ที่แลนเร็วได้
1 2 3 4ครับ ตอนนั้นเป็นคันเร่งมือ เมียนครับตอนนั้นครับ ตัวผุนเป็นเดินหน้าถอยหลังครับ
ตัวนี้ถอยหน้าถอยหลัง
เมียนครับ
โอ้ระบบหลายตัวนี่บ่คือภาษาเลย
คือกันครับ คือกัน
คือกันอยู่แต่มันหลายอย่าง แม่นแล้วแต่ออกรุ่นเก่ามันก็บ่หลายที่รุ่นใหม่เขาเฮ็ดมาหลายคือเก่าหั่นล่ะ
คือกันครับ ระบบคือกันหมดแหละ แต่มันก็ยี่ห้อซื่อๆ
เอาตัวไหนอย่างเดียว
คือว่าใส่เกียร์หลักไว้ก็ใส่แต่ต้นนั้นเอา
ชั่วโมงบ่รับเพิ่นรับรอง บ่ได้เลย เปลี่ยนน้ำมันนั่นให้
เปลี่ยนก็50ครับ50ชั่วโมงก็โทรไปหาทางบริษัทครับเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนให้นะ
ไอ้เรื่องบ่ฮู้
ให้จะฮอด50ชั่วโมง
มีแต่เบอร์โทรร้าน
สิมี50ชั่วโมง300 600 900 1,200ครับ เดี๋ยวครับ นี่พอเรื่องโลให้ก่อน เอาเป็นให้หนึ่งก็ได้
ไปจากไหน
ให้หนึ่งนั่นละเอาไปใส่เกียร์ระดับเกียร์หนึ่ง นี่น้องที่มีขีดไว้อยู่ มาหอดนี่มันหนึ่งลงรางครับ หนึ่งลงรางพี่พักมาพี่ แต่ก็ด้านตัวนี้มาหนาครับ ค่อยๆปล่อยครับ นั่นละ ไม่ยากหรอก
เนี่ยเจ้ามาไปให้อะไรเจ้าทำไงเนี่ย ยกที่ตัวอย่างว่า
ว่าไปกระดึงถอยหลังเลยครับนี่บ่ต้นนั้นบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ละดึงตัวนี้เลย ละ ก็ ครับลูกค้าทำการลากเทรลเลอร์ครับ ขับไม่ยากครับ รถแทรกเตอร์ ขับง่ายๆครับ เพียงแค่เราเข้าใจครับ
ได้ละ
อย่าลืมปิดกุญแจนะ เดี๋ยวแบตเมิด
นั่นน่ะ
ดามเขียวครับดามเขียว โอเคครับดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม ติดตามชมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีการ อัพคลิปใหม่ๆให้ดูครับ ครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติการรับชมครับขอบคุณครับ